ก็ความเคลื่อนไหวของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นนะคะทางด้านตัวของคุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็แถลงนะคะเป็นการแถลงถึงการลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษของพรรคในวันเสาร์นี้นะคะวันพรุ่งนี้เนี่ยทางคุณหมอชลน่านก็บอกวันพรุ่งนี้ครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยจะลงพื้นที่ศรีสะเกษภายใต้ยุทธการไล่หนูตีงูเห่านำโดยนะคะคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารค่ะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็คุณณัฐวุฒิใสเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยที่จะไปร่วมกิจกรรมรวมไปถึงนะคะตัวของคุณหมอชลน่านแล้วก็คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคด้วยนะคะแล้วก็คุณสุทินคลังแสงรองหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคจะไปร่วมกิจกรรมด้วยซึ่งคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองเนี่ยจะไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นการเดินหน้าสองขาคู่ขนานกันไปกับการพูดคุยกับประชาชนใน3จุดใหญ่ก็คืออำเภออุทุมพรพิสัยราศีสไลยและก็หนองหานเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนค่ะที่ต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยมาสมัครเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยและเพื่อรับฟังปัญหาของประชาชนนำมาสู่การแก้ไขโดยนะคะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่นะคะทางพรรคเพื่อไทยก็มีสสจำนวนมากโดยสสของจังหวัดเนี่ยมีทั้งหมด7เสียงและพรรคเพื่อไทยเนี่ยมี5เสียงด้วยกันก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญนะคะของพรรคเพื่อไทยแต่เมื่อมีงูเห่าเนี่ยตามที่สื่อมวลชนเรียกกัน และเมื่อมีหนูยุคใหม่มากินงูเห่าของเราจึงจำเป็นจะต้องทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพื่อสื่อสารว่าอำนาจอธิปไตยนั้นเป็นของประชาชนใครไปแอบอ้างเอาอำนาจอธิปไตยของประชาชนไปเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายล้างระบบประชาธิปไตย ทางคุณประเสริฐจันทรรวงทองก็กล่าวเสริมแล้วล่ะค่ะบอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้จะมีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่รับเลือกตั้งครั้งต่อไปในทุกเขตเลือกตั้งของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งตามปกติเนี่ยหนูอยู่บ้านไหนไปขโมยอาหารเขาก็จะไม่ชอบเขาก็จะไล่คำว่าตีงูเห่าเราก็เปรียบเทียบขึ้นมาเป็นเชิงสัญลักษณ์เราหวังว่าพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่เดิมเรามีสสทุกเขตนั้นเราก็คาดหวังเช่นเดียวกันกับในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าจะดำเนินการยังไงกับงูเห่าในพรรคเพื่อไทยที่โหวตสวนมติพรรคในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณ7คนคุณหมอชลน่านก็บอกเลยค่ะบอกว่าสสที่ไม่ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของพรรคหรือว่ามีพฤติกรรมเนี่ยไปสนับสนุนพรรคการเมืองอื่นต้องดำเนินการสอบสวนและวันที่ 13 มิถุนายนทางคณะกรรมการวินัยและจริยธรรมของพรรคก็ได้มีการประชุมเกี่ยวกับกรณีนะคะของ7สสของพรรคเนี่ยไม่โหวตตามมติพรรคที่ประชุมก็ได้มีการพิจารณาข้อกล่าวหาต่อสมาชิกทั้ง7คนแล้วว่าฝ่าฝืนจริยธรรมของพรรคค่ะก็ได้มีการส่งหนังสือแจ้งข้อกล่าวหากับทั้ง7คนกันไปเพื่อที่จะให้มาชี้แจงในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ซึ่งก็ส่งหนังสือไปถึงผู้ถูกกล่าวหาทุกคนแล้วทีนี้มาดูนะคะใน คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินกันบ้างคุณผู้ฟัง วันนี้ป๋าเปลวจะเขียนเอาไว้เลยบอกว่าสัญญาณแมวกลัวหนูค่ะก็สืบเนื่องมาจากความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยที่จะลงพื้นที่ศรีสะเกษในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะกับธีมของเขานะคะที่เรียกว่าไล่หนูตีงูเห่านั่นแหละ ซึ่งคำว่าไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยมันก็บ่งบอกและแสดงถึงอะไรได้นะคะเพราะว่าสสศรีสะเกษเนี่ย ในส่วนของพรรคเพื่อไทย มีการ เปิดตัว ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวสสศรีสะเกษนะคะ ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในสังกัดของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า และนะคะสสศรีสะเกษที่ผ่านมาของทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย เดิมเนี่ยก็จะไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย ซึ่งภูมิใจไทยเนี่ยหัวหน้าพรรคก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและก็รัฐมนตรีสาธารณสุขที่มีชื่อเล่นว่าหนู ซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะนำโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหัวหน้าครอบครัวและก็คุณณัฐวุฒิผอ.ครอบครัวเนี่ยประกาศจะยกพวกไปตีหนูและก็งูเห่านั่นก็หมายถึงสสที่จะย้ายไปอยู่กับเสี่ยหนูที่ศรีสะเกษ การเมืองเรื่องย้ายขั้วย้ายพรรคถึงขั้นต้องแสดงอาการเกลียดชังและอาฆาตถึงขนาดระบุชื่อระบุตัวเพื่อไล่ตีกันอย่างนี้เชียวเหรอ ทำยังกับว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยนั้นไม่เคยไปดึงไปบังคับสสพรรคไหนให้มาเข้าพรรคตัวเองมาก่อนอย่างนั้นแหละ ถ้ายี่ห้อคุณทักษิณยังขายในอีสานได้ก็มั่นใจว่าแลนด์สไลด์จะต้องไปแคร์อะไรกับสสศรีสะเกษแค่เพียง 2-3 คนในพรรคที่จะไปอยู่ที่อื่นจริงหรือไม่ ส่งเสาไฟฟ้าคนศรีสะเกษก็เลือกไม่ใช่เหรอแต่นี่ออกอาการแค้นถึงขั้นยกพวกไปตีแสดงว่าบารมีของรัฐมนตรีอนุทินและพรรคภูมิใจไทยในภาคอีสานนั้นกำลังเบ่งบานและกดทับพรรคเพื่อไทย หวั่นไหวใช่ไหม ดอกกัญชาก็บานอสมทก็มีเป็นไม่ใช่ขออภัย <laughs> ดอกกัญชาก็บานอสม.ก็มีเป็นล้านล้วนเป็นผลงานของเสี่ยหนูและพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำได้เพื่อไทยก็ออกอาการนะคะสื่อรูปการมันออกมาเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โอ้ยทางป๋าเปลวเองก็จะเขียนยาวเลยว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณนั้นกำลังส่งสัญญาณแล้วล่ะค่ะว่ากำลังกลัวพรรคภูมิใจไทยและคุณอนุทินชาญวีรกูลไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะวันนี้ก็เป็นการฟันธงออกมาจากทางด้านของป๋าเปลวแล้วค่ะ